สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า วางก่อนล่วงหน้า หนึ่ง วันเนาะแล้วก็พอดีพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ผมติดภารกิจนะครับ พอดีผมจะพาเด็กๆพาไปพักผ่อนกันนะนะก็เลยวางก่อนล่วงหน้า แต่สำหรับลาวพัฒนาวางก่อนล่วงหน้า หนึ่ง วันอยู่แล้วนะครับ บอกไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวช่วยลุ้นตอนพรุ่งนี้ตีเอสองทุ่มเกือบครึ่งนะครับ ลาวพัฒนารอบที่แล้ว ถ้าสังเกตด้านหลังสุดลาวพัฒนาจะไปชุดวินนะครับห้ารอบหลังสุดนี้ไปชุดวิน ไปชุดวินนี่สามรอบเลยสามรอบเลยนะครับ แล้วก็เด่นเด่นหายไปสามรอบเพิ่งมารอบรอบรอบนี้รอบที่ผ่านมานะครับ รอบก่อนนู้นก็เจาะเจาะชุดวินไปทั้งลาวพัฒนาหกตัวและลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับ รอบที่ผ่านมาเจาะหกสามสามหกนะครับ เจาะหกสามสามหกเป็นชุดชุดชุดทอนลงมาหกหางเนาะก็ลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ รอบที่แล้วออกรอบที่แล้วสามมาบนล่างนะครับสาม สามห้าหนึ่งใช่ไหมสามห้าหนึ่งหกสามอ่าวิ่งบนล่างสามเด้งบนล่างนะครับ เจาะสามหกหกสามเนาะ วันนี้เด่นสุดเก้าครับ เด่นสุดเก้า ขาลุกขาวิ่งจัดเก้าครับขาลุกขาวิ่งจัดเก้า ก็ลืมทักลืมทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปปลาวครับสบายดี เอฟ ซี ทางสปปลาวเงียบเลยไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เลยนะครับ ชุดวินครับหนึ่งสองสามหกเก้าครับ เลขจะวนซ้ำๆเดิมๆอยู่เนี่ยนะครับหนึ่งสองสามหกเก้าครับ ชุดวินชุดเต็มชุดเต็มสิบหางครับจะได้ชุดวินจะได้ชุดเต็มสิบหางเนาะชุดเต็มสิบหาง ก็ใครชอบชุดเต็มเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรูดนะครับไม่ชอบวิ่งชอบเจาะอย่างเดียวนะครับ ชุดเต็มสิบหางผมตัดให้เหลือหกหางไปได้ที่ผมชอบครับและมีสามหางที่ผมชอบมากเหมือนเดิมครับสไตล์เดิมครับ เนาะหนึ่งเก้าครับ สามเก้าครับ หกเก้าครับหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าครับ หนึ่งหกครับ สองหกครับ หนึ่งสามครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งหกเก้า หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกหกหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสามครับก็สามหางที่ผมชอบเนาะ สามหางที่ผมชอบหนึ่งเก้าครับ หกเก้าครับ หนึ่งสามครับอ่าไม่ใช่เล่นแต่สามหางนี้นะไอ้ห้าหกหางนะก็อย่าไปทิ้งนะถ้ากรณีคนไม่ชอบชุดเต็มสิบหางใช่ไหมก็เล่นหกหกหางก็ได้เน้น <coughs> เน้นหกหาง เน้นมากสามหางประมาณนั้นครับ เข้าใจตรงกันเนาะก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ เฮงๆรวยๆมันหมานะครับสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้อง